เมืองเก่าอุทัยธานีได้รับรางวัลหนึ่งในร้อยการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนของโลก ล่องเรือไปดูวิถีแพไปดูบ้านสมเด็จพระเทพมานี้เรากำลังขึ้นเรือ
ครับผมกำลัง
ไปดูครับกำลังจะออกจากหน้าท่านะครับ
วันนี้ก็ต้องขอต้อนรับนะครับทุกท่านนะเข้าสู่ที่หนึ่งนะจริงๆอุทัยธานีเราไม่ได้มีที่เที่ยวแค่ที่เดียว อย่างหลายๆคนก็เคยจะไปแถวบ้านไร่แถวลำสักมาแล้วก็นั่นเคยจะเป็นที่เที่ยวแต่คนละฟอร์มคนละแบบกันตรงนี้ อันนี้คือการล่องเรือชมวิถีชีวิตของชาวแพซึ่งจริงๆแล้วแพในสแกกรังแห่งนี้เป็นเรือนแพที่ชุมชนชาวแพอยู่กันมานาน ผมใช้คำว่าอยู่กันมานานนะเพราะว่าความเป็นจริงแล้วหลักฐานจริงๆแล้วมีมาตั้งแต่ก่อนสมัยรห้าอีกนะลำใหม่แต่เราไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดว่ามีตั้งแต่สมัยไหนก็เท่านั้นเอง และหลายๆจังหวัดของประเทศไทยตอนนี้หลายๆจังหวัดก็ได้หายไป อย่างจังหวัดอุทัยธานีถามว่าแพเราหายไปไหมณปัจจุบันถ้าถามกันจริงเราก็ตอบไปไม่อายนะชุมชนลุ่มน้ำสแกกลางชุมชนเจ็ดของเราอุทัยธานีเรามีกันอยู่สิบห้าชุมชน นี่คือชุมชนเจ็ดซึ่งเป็นหนึ่งในสิบห้าชุมชนแต่นี่เป็นชุมชนที่อยู่ในน้ำเราก็เลยตั้งชื่อว่าชุมชนลุ่มน้ำสแกกรัง หน้าแพตรงนี้คือรีสอร์ทนะ เป็นหนึ่งในหลายแห่งซึ่งอยู่บนแผ่นดินซ้ายมือของเรานี่เองพญาไม้รีสอร์ทจะมีแพด้านล่างสองหลังกับห้องพักด้านบนประมาณยี่สิบกว่าห้องแต่ที่ผมยังไม่ได้บอกแพหลังนี้แพตรงไทยเพราะแพหลังนี้ไม่ใช่แพของรีสอร์ทเขาแต่แพหลังนี้เป็นแพหนึ่งในเป็นแพที่สำคัญที่สุดในบรรดาเรือนแพทั้งหมดเพราะเป็นแพที่เก่าแก่ที่สุด เราเหลือแพตรงไทยอย่างนี้แค่สองหลังสุดท้ายอ่ะนี่เพราะอะไรอ่ะเพราะแพเราตอนนี้ออกมาจอดอยู่กลางคลองกันหมดแล้วเพราะอะไรอีกใช่ไหมฮะตรงนี้เราก็ตอบได้ทันทีเพราะคือหน้านี้คือหน้าแล้ง นี่ฮะมือด้านบนนะครับ เราเห็นมีรั้วม่วงกับรั้วเหล็กสีสีน้ำตาลนะครับ บ้านที่เรากำลังจะผ่านหลังบ้านนะฮะนี่คือบ้านของสมเด็จพระเทพนะครับซึ่งพระองค์ท่านมาปลูกบ้านไว้ที่จังหวัดอุทัยธานีเรา แต่พระองค์ท่านไม่จะมีแค่บ้านอย่างเดียวนะฮะพระองค์ท่านมีแพด้วยนะครับ แพด้านหน้าขวามือแล้วนะแพที่มีทุ่นเหล็กแพที่สวยนะครับ ถ่ายรูปเก็บไปดูไว้เป็นที่ระลึกได้นะเพราะนานๆครั้งที่เราจะมาอุทัยธานีกันและหลายคนจริงๆนะครับ เมื่อสามวันที่ผ่านมาแต่ประเทศไทยประเทศเราซะพม่าหนักแต่ประเทศไทยก็มีแค่กรุงเทพที่เดียวว่าตึกสตงที่ โค่นลงมาทั้งตึกเลยที่ถล่มลงมาทั้งตึกนี่คือเกาะน้ำจืดที่นี้ผมบอกไปแต่ชื่อว่าเกาะเทโพอะปลาเมื่อกี้ที่เราเทอาหารปลาให้กินทั้งหมดนะจะมีอยู่ส่วนหนึ่งที่เป็นปลาเทโพปลาเทโพ ดังที่สุดคือปลาแรด เขาบอกปลาแรดรสดีประเพณีตักบาตรเทเรือส้มโอไว้น้ำตกแล้วต้นกล้วยขาแข้งแหล่งต้นน้ำสแกกลางปลาแรดปลากระชังเนี่ยตลาดนัดบางโคกระบือนี่มาอยู่ในคำขวัญเราด้วยส้มโอที่เคยมีอยู่บนเกาะเราก็คืออยู่ในคำขวัญเราแต่เห็นแล้วอย่างที่เราบอกไปฮะ สาหัสนะน้ำเข้าไปในโบสถ์และในวิหารหมดแต่ปีหกห้าแค่มิดกำแพงวัดเท่านั้นเอง
ครับสำหรับคลิปอุทัยเช้า